Krishnadeava กัลยาณ สำหรับชาว วันพุธ วันพุธเป็นวันที่ มีสติปัญญาอันเลิศล้ำ อันประเสริฐศรีอันเป็นสิริ ด้วยโฉมพระบารมีแห่งองค์พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งสติปัญญาผู้เลิศล้ำ ชาววันพุธ ในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ทำอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จ ต่อให้จะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม ก็จะมีหนทางกับแสงสว่าง ที่จะนำพาให้ชาววันพุธทำอะไรก็ตาม ปีนี้จะเป็นปีที่รอดพ้นจากอุปสรรคทั้งหลาย วันพุธเป็นวันที่รับมงคลสิทธิจากพระพิฆเนศวรในปี สองพัน ยี่สิบสี่ อันเป็นถือว่าศักราชที่ได้รับพรของพระพิฆเนศที่วิเศษที่สุด พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ชาวพุทธ หรือชาววันพุธ วันนี้อาจารย์ก็จะขอบอกว่า ให้เราหมั่นที่จะ ภาวนาพระคาถาของพระพิฆเนศวร ในพระคาถาโอมศรีวรดายคณปตินมหา ซึ่งพระวรดายคณปติหมายถึงว่า เราดวงดีแล้ว แล้วพระองค์ก็จะประทานพรให้เราเสริมสิริมงคลให้เราทวีคูณนั้น ด้วยอมวรดายคณปตินมหา ความรักของชาววันพุธนับว่าจะมีความสุข happy ending หน้าที่การงานก็จะมีความสุข และก็ชีวิตครอบครัวก็จะมีความสุข สำหรับชาววันพุธอาจารย์ก็จะขอ ย้ำว่าให้ชาววันพุธ สิ่งหนึ่งขาดไม่ได้เลย ให้นำหญ้าแพรกไปถวายพระพิฆเนศ ทุกวันพุธ อาบน้ำพระองค์ด้วยขมิ้น อันเป็นพระ สิริ ในพระบารมีของพระพิฆเนศที่พระองค์จะประทานพรให้เรา การทำอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จในปีนี้ ฉับพลันนี้ โอมศรีกเนชายะนมหะ